สวัสดีครับพบกันเหมือนเดิมครับกับนัดรถตำสายลุยครับ คลิปต่อจากคลิปที่แล้วครับ เททาง ลงมาเรียบร้อยครับโอ้โหจอดรอกันเพียบ นะครับรถเสียมอสรถพี่เบิร์ตเสียวัด พี่อาทิตย์อยู่ตรงโน้นครับผม ห้วยเสียวัดได้ลงมือเองนะเนี่ย เสียวัดลงมือเองครับขับรถไถครับเพิ่งเคยเห็นครับ โอ้ ธรรมดาซะนี่ โอ้พี่น้องมาเบิ่งเด้อหมูขับรถนะครับ อ้าว ไม่ยัง สีท้ายอยู่สีท้ายอยู่อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อยู่มาถ่ายอยู่ครับอย่าเฝ้าครับ โอ้ย ชี่แล้ว ลมอีกแล้วพี่น้องลมอีกแล้ว นะครับข้างในลมมาไหนครับน่าจะขึ้นได้อยู่ครับจังหวะนี้ โอ้ ขับรถไถไหม เรียบร้อยดี โอ้ประเดิมมันแรกเลยครับ นี่แหละครับมันเป็นหนองเขาครับผมมันลุมครับมันต่ำครับเพราะว่าเจ้านี่เพิ่นจะเทที่ถมขึ้นมาสูงครับที่นี่ ฝนมันตกมันมีน้ำมาขังครับมันก็เลย ลมครับผม
ไปมารอด
เอา
ล่มกระเทศละ ไปมารอดล่มกระเทศละ
ก็รถเสียมอดหรือลมยากเลยเนาะ
โอ้ทำรถแรงประจำ แรงไปเปลี่ยนของที่ไหนดอก อยากเราคนที่ทันคนไหนนั่น
นี่
เร็วนะครับฝนตกทำกันนี่ครับ
ฝนอยากก็ยังติดตกอยู่นะพี่น้อง กำลังแหล่มากนะครับ
อีหยังผมบอกว่าให้ไอ้เอานา ไอ้ว่าได้ขึ้นก็ได้
พี่เบิร์ด
ไปมันอีก
โอ้ที่อาถรรพ์ครับพี่น้องครับนี่ มาเท่มันย่ำไหนต้องมีลมอ่ะ เสียเวลาครับพี่น้องกันลมมันลมครับมัน เมียครับคนขับกับเมีย เสียเวลาอยู่ครับ ช่วงครับ ทีมงานเจ้าภาพครับมานั่งดู สบายใจเฉียบครับ รอให้กำลังใจ ว่าสั้น ครับพี่น้องเว้ย กับป้าหน่วย รถไถซิ่ง
ครับ ฝากถึงเมียไอ้ทิศนะ ซื้อคันใหม่ให้เราซะครับ
ฝากถึงใครก็เอาบอกไหมนะ
ฝากถึงเมียไอ้ทิศนะครับซื้อคันใหม่ให้เราซะ
ไปครับ
ไปยังขั้นเขาไปยัง
งวดนี้ละครับงวดนี้ละงวดนี้ละ ไปแล้วงวดนี้ได้แล้ว
วันนี้เราที่ขายซื้อเรียก บอกไปแล้วนะครับพี่น้อง
จ้างเขาเดี๋ยวมา500ดอก
อ๋อไม่ข่อยมาดิข่อยไม่แล้วน้ำมูเนี่ย ปล่อยข่อยเห็นว่าแบบเนี้ย
มีบาทนะ เดี๋ยว เดี๋ยว
ยอยอยอ
เกียร์ดินไส้
ว่านี่มัน
ไม่จะผมว่าไง
ค่าดีแล้วซูโม่นี่ค่าดีนะครับนี่แล้ว รถแรงเนาะ
รถแรงมึงชมหนาคนรถแรงนะครับ
คุณยามแอดมินมากัน
ไถจะยาสูบกันอยู่นี่แหละ
รถนี้ รถ185คนนี่เตรียมร้อยครับ
เปียมอดแต่ตะแลนมานี่โอกาสลมน้อยที่สุดในทีมงานเลยนะครับ เพราะว่า
พ่อกล้าครับพ่อกล้าเขาน้ำมูครับ
<laughs> เลยไปแต่ลมนี่ว่าไปเลย
พ่อกล้าเขาน้ำมูครับ
<laughs> นะ เอาพี่น้องมาเป็นกำลังใจพี่อาทิตย์นะวันนี้ เรียบร้อยดี
หลายคน
เบื่อห่วยบอกก็เบื่อ
ไอ้ห้อนเที่ยวนี่
วัยรุ่นใจฮ้อน โอ้ ยันจะเล่นน้ำอยู่ดอก โอ้กินยากกินซ่าเถอะเนาะที่แพงอยู่ไหม
เป็นรถคนนี้กันอยู่นี่ ต้องให้สโลว์
สโลน
สโลว์หัว
นี่สโลน
บอกเลย
ตามไปเลย
ทำไฟท้ายบ่ล่ะ
รับเลยวะ รับไปเยอะบ้าง
ล็อกกระบอกนะ ล็อกกระบอกนะ
พี่น้องเบิ่งครับ
ล็อกกระบอกนะ ล็อกกระบอกนะ
คิดว่าเมือนบ่
เหนียว เหนียว
โอ้
หมุนไป
ทำแม่ห้องแม่ห้องตีนแม่
หมุนไป
โอ้ รอยกแล้วครับ
ห้องตีนก่อน ห้องตีนเอาลง
ไปลงเหรอ
ห้องตีนก่อนแม่ห้องรอก่อนแม่
ไม่ต้องไปเสียบไปเนี่ยแค่เสียบกันนะวะ แต่ว่ามันดีดตุ่มไปมันนั่นแหละ
ไปลงนะ แล้วไปขยับมาหน่อย
แท้แท้ออกไปอีก
ไป
นี่กับฟ้าหน่วย โอ้ยล่ะครับเสียเวลาครับกับรถลม คือบ่ตาคือว่าหันไล่ข้างเขาเหี้ยมันหลุยมากใช่ไหม หันไล่ข้างเขาดีกว่า
ไหนถึงรถเขาเจ้าเลย
ต้องหันไล่ข้างเขา
เดี๋ยว
ไม่หาที่ดูจะกลับไป
เอาออกเลยนี่ โอ้ย
โอ้ย
เทียนหลอกเลยนี่
หลาย
เอาไว้กันก็ลอง
เอาพี่น้องเป็นกำลังใจให้เขาล่ะครับ
คือว่าทำดาบขึ้นรถ
ตำดากได้เยอะดินี่ ตำดากก็น่าจะขึ้นอยู่ครับเพราะว่ามันลมบ่สูงครับ นะครับทางนู้นก็รอเทครับ เข้าไม่ได้ครับ เอาดันเด้อพี่น้องมาเลย
เอากลับไปนะ ลูกดันถึงไงเนี่ย
ยกทางกันยังไง
ร้อยจุด
เอาดังน้อยนึงเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
ไว้นะคันเร่งอ่ะ เอา นิดเดียวนิดเดียว ไงกุ๊บ
เดี๋ยวตีก่อน คนออกก่อนเนี่ย คนออกก่อนกันก่อน
นะครับวิธีรถดำครับย่ำรถล่มกัน เมียงนี่แหละพี่น้อง ขี่รถมาเมียแล้วตอนรถล้มเมียก็ขี่รถดีครับ พี่น้องเขาเบิ่งทางนี้ครับ
แล้ว
คนนี้คือแล้ว
<laughs> สบายใจเลย
ไปอยู่
นะครับ ถ้าใครชอบคลิปชอบ
ทุกวัน
ก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้ผมแน่นะพี่น้องนะ อ๋อครับเปลี่ยนมือครับเสียมอสลงมือเองครับงานนี้ มา
อ๋อจังหวะ
โอ้ท่าทางแต่ละพี่น้อง คือตัวละ เนาะ เอาดัน <laughs> เอาหนึ่งสองสามนิดเดียวนิดเดียว โอ้ เกียร์ออกเกียร์ออก โอ้ของานหยาบไปแล้วครับ
ขึ้นล้อทางนั้นสักวันไปเอา
โอ้ข้างนี้ก็สิล่มเหมือนกันครับพี่น้อง อ้าวเสียอาทิตย์ โยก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  เฮ้ยจึง
ถอยเดี๋ยวถอยถอยกันถอย
ถอยถอยถอย
ทำเก่า
เอาขึ้นน้ำยักษ์แยะ นี่นะครับถ้าเป็นรถเล็กมันแรงมันไม่ถึงครับบางทีจังหวะจะขึ้นได้มันก็ขึ้นไม่ได้ครับ
ลงมาลงมาเอาดิออกมาก่อน ลงก่อน ลง
<laughs> หมดแล้วป่ะนี่ โอ้ มือนั่น มาผมกับจังสีละครับมารอบไหนกับลมรอบนั้นครับผม ขนาดรถมีโล่ด้วยนี่ แต่ว่าคันนี้บ่มีโล่ครับ110ครับผม ดินลงหมดแล้ว
ต้องมาถอยนะ ต้องมาถอยถอย ถอยไปถอย ไม่ไม่ไม่
เอาหนึ่งสองสามเอา นิดเดียว ยังวะ
ดึงเอาไปเลยไปนะ
มันรู้ว่ามันได้ขึ้นแล้วนี่พี่ว่าน่ะ
เดี๋ยวนี้ว่าเอารถมาดึงเอา
เอารถไถมาดึงเอา
ดอกยางมั้ยเหรอดอกยางอ่ะ
ดึงนามันไปดิ ดึงนาวะ ดึงนาไปอยู่ดิ
เนาะเตรียมวิธีครับสีดึงนาครับ
ดึงนานะ
เอาลองเบิ่งพี่น้อง เปลี่ยนมาดึงข้างหน้าครับอันนี้ เอา รถซ้ำมัน เอาพี่น้อง อ๋อนะข้างหน้ากับรถมาเลย เดี๋ยว หนึ่งสองสาม เฮ้ย มาดึงข้างหน้าตอนที่แรกเนาะ เอาละครับ สำหรับ ใครที่ชมแล้วถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับกับรถดั้มสายลุยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะติดตามตรงนี้แหละครับว่าเจ้าหน้าที่ไปยังไง เราจะติดตามให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ หมูบินครับพี่น้อง หมูบิน